ดินกับแกลบกับแกลบนะครับ เข้ากันเสร็จแล้วก็เอาไปอัดในแบบไม้ที่เราเห็นอยู่นะครับเสร็จแล้วยกแบบไม้ออกก็จะเป็นแบบที่เห็นนะครับตากสักประมาณ เจ็ดแปด วันให้แห้ง
มาลองยกดูมาลองยกดู
ยกเว้นถ้าฝนตก ถ้าฝนตกจะนานนิดนึงนะครับอาจจะเกิน
ว่าหนักไหมหนักนะหนักนะ
เราเอาไป
เจ็ดวัน
หนักนะ
อบไม่ได้เหรอคะทำโรงอบโรงบ่มอะไรให้มันแห้งเร็วๆเพื่อทันใช้งานไม่ได้เหรอคะ
ไม่ไรครับ ไม่ไม่คุ้มครับ มันไม่คุ้มทุน เราก็ปิดไว้ก่อนนะครับ พอแดดออกเมื่อไหร่เราก็เปิดผ้าพลาสติกออกนะครับ ทีนี้ก็จะตากแดดเห็นไหมครับอิฐแห้งจะเก็บในโรงเรือนเสร็จแล้วก่อนที่จะนำไปก่อดินที่ใช้ก่อก็คือดินตัวเดียวกันนะครับ ใช้ดินกับแกลบย่ำเข้าด้วยกันแบบนี้แล้วใช้เป็นดินประสานระหว่างก้อน เริ่มจากการเทคานคอนกรีตก่อน คานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เนื่องจากบ้านดินเนี่ยผนังดินเนี่ยน้ำหนักเยอะนะครับ
ต้องเทคานก่อน
ยี่สิบห้าตารางเมตรเอ่อยี่สิบห้า ก้อนต่อหนึ่งตารางเมตร แล้วก็หนึ่งก้อนต่อสิบกิโลนะครับ สองร้อยห้าสิบ กิโลต่อหนึ่งตารางเมตร ยังไม่นับดินฉาบ แล้วก็ดินก่อนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักของผนังบ้านมันจะหนักมาก แต่ว่ามันเป็นผนังที่หนา เพราะฉะนั้นมันจะรับน้ำหนักของโครงสร้างหลังคาได้นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราก่อสร้างเราก็จะต้องเทคอนกรีตเสริมเหล็กก่อนนะครับ เพื่อรับน้ำหนัก
ขนาดคาน ขนาดคาน
อีกส่วนหนึ่งข้อดีของคอนกรีตเสริมเหล็กก็คือ ป้องกันความชื้นจากดินเดิม ดินที่เรายืนเนี่ยครับ ความชื้นมันจะไม่เข้ามาสู่ผนังบ้านเนื่องจากมันติดคานคอนกรีตนะครับ ทั้งรับน้ำหนักทั้งกันความชื้นได้ด้วยในคานตัวเดียวกันนะครับเสร็จแล้วก็จะก่อ
พี่ครับฐาน
อันนี้เป็นดินที่ใช้ก่อด้วยนะครับ
ฐานราก
ใช้ใช้ทำก้อนอิฐด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ดูวิธีการก่อกันนิดนึงนะครับ
ต้องต้องต้องมีตอหม้อไหม
ต้องมีตอหม้อไหม ถ้าเป็นพื้นที่นิ่มควรจะใส่นะครับ แต่ถ้าพื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นดินข้างล่างมันเป็นดินที่ราบเชิงเขานะครับ ก็ ข้างล่างขุดไปประมาณสักห้าสิบเซนจะเจอหินครับ
เทคานเลย
เพราะฉะนั้นจะไม่ต้องใส่ตอหม้อก็ได้นะครับ
วางคานกับพื้นเลย
วางคานกับพื้นคานคอดินได้เลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะ
ขนาดคานหน้ายี่สิบเลยไหมหรือยัง
อ่า หน้ายี่สิบครับยี่สิบห้าก็ได้ไม่เป็นไรครับ ส่วนที่เหลือให้อยู่ข้างในเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเทปูนนะครับ พื้นข้างในก็จะเทปูนเพื่อการความชื้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้สะดวกในการทำความสะอาดนะครับบ้าน
แล้วเดี๋ยว คือไอ้ดินดิบเนี่ยเอามาจากไหนกันฮะ
ดินดิบนะครับ
ปกติเออเราดินดิบเอามาจากไหน
อ่าส่วนหนึ่งเราขุดหน้าดินเก่าแบบนี้ในที่ที่ที่เราเดินเนี่ยขุดมาใช้ได้นะครับ หรือว่าส่วนหนึ่งนะครับ ก็สั่งเวลารถดัมวิ่งดินนะครับ
อ่าอ่า
ก็บอกถ้าเจอหน้าดินนะขอซื้อนะครับ คันหนึ่งเจ็ดแปดร้อยพันก็แล้วแต่เขาคิดราคานะครับ ใกล้ไกล ขึ้นอยู่กับค่าขนส่งด้วย
หลังหลังหนึ่งใช้ประมาณกี่รถกี่คัน
หลังหนึ่งต่อกี่คัน อันนี้เดี๋ยวต้องไป
หลังประมาณนั้นไป
ต้อง
หลังทั่วๆไป
พันก้อนพันสองร้อยก้อนใช่ไหม
ใช้นะครับ ถ้าเป็นคันรถสิบล้อนะครับ ใช้ทำอิฐประมาณสัก น่าจะอยู่ที่สักประมาณสองคันนะครับ ดินก่อกับดินฉาบไม่ถึงคันนะครับ
คือ
ค่าดินถ้าซื้อในพื้นที่ก็ประมาณ
คือหน้าดินเนี่ย
สองพันบาทก็น่าจะอยู่
คือหน้าดินเนี่ยพอพอไถเสร็จตักรถเนี่ยมันก็จะมีพวกต้นไม้ใบหญ้า
ใช่ครับ เราจะเลือกออก
เราเลือกมายังไงวิธีการ
เอามือเลือกออก
ย่ำนะครับ
อ๋อใช้ย่ำใช่ไหม
ใช้เท้าย่ำ
อ๋อพอย่ำเสร็จก็เอา
ยำแล้วเก็บออกด้วย
อันนี้แช่ให้นิ่มนะครับ แช่ให้นิ่มเสร็จแล้วก็ย่ำเอาน้ำออกก่อนนะครับ ถ้าน้ำมากเกินไปดินมันจะเหลว เราจะขึ้นลูกก้อนลำบากนะครับ เราก็จะตักน้ำออกให้หมดเหลือแต่ดินนิ่มๆ แล้วก็ย่ำ ย่ำเสร็จก็เลือกเศษวัสดุแบบนี้ออก
อ๋อต้องต้องโยนออกหมดใช่ไหม
ครับเลือกออก เลือกออก และอีกอย่างหนึ่งเวลาตักใส่ก็ดูด้วย ถ้ามีหนามมีอะไรให้เอาออกก่อนนะครับ ย่ำไม่ได้ตามเท้า
ใช้มือใช้เท้านี่แหละ
ปกติจะย่ำเท้าเปล่าเนี่ยถ้าใส่รองเท้ามันจะย่ำยาก มันจะดึงเท้า
ต้นทุนในการผลิตแต่แต่ละก้อนเนี่ยก้อนดินแต่ละก้อนนี่เฉลี่ยประมาณก้อนละเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนในการผลิตนะครับ
ย่ำย่ำดินไม่ชอบชอบย่ำ
มันน้อยจน
ชอบเหยียบย่ำ
มันน้อยจนคำนวณไม่ออกนะครับ เพราะว่า
ชอบเหยียบย่ำ
ที่ผมซื้อหน้าดินมานะครับ คันรถหนึ่งเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน บาท นะครับคันรถสิบล้อหนึ่งไม่เกินหนึ่งพันบาท
ได้กี่ก้อนนะครับหนึ่งคันหนึ่งคันรถ
หนึ่งได้กี่ก้อนเดี๋ยวต้องถามคนย่ำก่อนคนย่ำก็กะไม่ถูกใช่ไหมนะ
ไม่ได้จำ
อ่าเบียร์
ไม่ได้จำ
หนึ่ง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 คันรถเนี่ยได้กี่ก้อนนะครับ
ประมาณประมาณสิบล้อหนึ่งอะกองพูนได้ประมาณกี่ล้อ
ไม่ได้จำไม่ได้นับ
ไม่ได้กะ อ่าคนนี้บอกว่าประมาณพันปะก้อน
ไม่ไม่จะได้ได้จะได้รู้ว่าถ้าพันก้อนผมสั่งมาหนึ่งรถเลยไง
มาใช่ครับเป็นหลักพันก็ถ้าบ้านหนึ่งหลังจะใช้อิฐดินประมาณ สองพัน ถึง สองพัน ปะก้อนถ้าหลังใหญ่
ก็สองรถสองรถ
สองรถแล้วก็บวกกับก่อฉาบอีกไม่เกินสามรถ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องทำเองนะครับทั้งนี้ต้องต้องทำเอง
จ้ะ
ถ้าพันสองนี่พันสองได้ได้ข้างหลังไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้อง ความละเอียดอ่อนไม่ต้องมาก
เดี๋ยวคราวหน้ามาเอาข้อมูลว่ารถหนึ่งได้กี่ก้อน
ไม่ไม่จะเป็นข้อมูลไงว่าอยากทราบว่า
เดี๋ยวให้น้องเขาเก็บไว้ให้แต่น้องเขาบอกน่าจะได้พันถึงพันกว่าก้อนนะครับอันนี้เป็นมือย่ำเลยนะครับเป็นมือย่ำ
เอาข้อมูลชัวร์ๆคราวหน้าไงให้เขาเก็บข้อมูลก่อน
นะครับอย่างผมไม่ได้ย่ำเองผมจะกะไม่ถูกว่ากองนี้ได้เท่าไหร่
ทีนี้ขนาดขนาดประมาณเนี้ยมันอ่าขนาดถ้าถ้า
อ่ายี่สิบก้อนครับประมาณ
ยี่ยี่สิบก้อนใช่ไหมต่อถังหนึ่ง
ครับต่อ ครับต่อหนึ่งบ่อขนาดนี้
ต่อหนึ่งบอ
ยี่สิบก้อนนะครับจะจะใส่ประมาณนี้ครับ
บ่อหนึ่งได้กี่ก้อน
จะใส่ประมาณนี้แล้วตักน้ำออกแล้วก็ย่ำย่ำแล้วก็อัดก้อนนะครับได้ประมาณหนึ่งบ่อยี่สิบก้อนนะครับอันนี้มีสิบบ่อนะครับ
อันอัน อันนี้กำลังหมักดินไว้เหรอคะกำลังหมักดินเตรียมดินเหรอคะ
วันนึงจะทำสามร้อยก้อน อันนี้ก็คือแช่เหมือนในวิดีทัศน์เดียวหน้าบอกว่าแช่
แช่แล้วโอเค
อ่า ถ้าสมมุติว่านะครับวันนี้ฝนตกไม่ทำก็แช่ข้ามวันได้ข้ามวันข้ามคืนได้ครับไม่เป็นไรแต่ถ้าแช่นานสองวันสามวันขึ้นไปมันจะมีกลิ่น เนื่องจากการหมักซากพืชนะครับ แต่ใบไม้ที่ปนอยู่มันจะออกกลิ่นนะครับแต่ถ้าแช่วันต่อวันเนี่ยจะไม่มีกลิ่นนะครับ หลังจากอันนี้อันนี้เป็นตอบโจทย์อีกอย่างที่ท่านถามในห้องประชุมว่า เวลาเราย้ายบ้าน สามารถยกไว้ได้ไหมส่วนหนึ่งถ้าเราแซะแล้วนะครับพอถากเอาดินก่อดินฉาบออกแล้วเนี่ยรูปก้อนยังไม่เสียให้แซะออกมาทั้งก้อนเลยแล้วก็ยกออกแต่ส่วนหนึ่งที่แตกหักนะครับสามารถเอาไปแช่น้ำแล้วก็ย่ำแล้วก็ขึ้นรูปใหม่ทำใหม่
ย่ำใหม่ขึ้นลูกใหม่
เอามาเป็นดินก่อดินฉาบแล้วก็ดิน ทำอีกก้อนได้นะครับ
ที่บ้านเนี่ยทำอิฐแดง